ตรงไหนตรงไหนดี อ่าภูแลครับภูแลหวานกรอบครับ ครับภูแลครับพี่ภูแลครับอ่า
ไม่ใส่ชุดนี้มาขายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุดจุดขายจุดขายฮะ
อ๋อจุดขายอ่า ดึงดูดลูกค้า ดีดีดึงดูดลูกค้า
อ่าครับ
นี่เอาเลยสนับสนุนเรื่องการหากินนะ
มาแล้วมาแล้วเนี่ยผักภูแลครับ
เท่าไหร่
อันนี้อันนี้หกสิบบาทครับหกสิบบาท
โอ้อร่อยเจ้านี้อร่อยแน่นอนเลย
อ่า อ่าสิบบาทอันนี้ก็
อร่อยแน่นอน
ครับ อันนี้ก็สามสิบบาท ครับผมก็เป็น ร้านเย็นตาโฟนายสะอาดครับผมก็ ช่วงที่ก่อนที่จะมาซื้อของวัตถุดิบ ก็เอาสับปะรดจากเชียงรายครับ เอามาขายก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ซื้อวัตถุดิบเข้าไปที่ร้าน ร้านเย็นตาโฟนายสะอาดครับ อันนี้ก็หกสิบบาทครับอันนี้แพ็คเล็กก็ประมาณสามสิบบาท ตอนเช้าก็จะขายอยู่นี่ฮะตลาด เทศบาลนี่นะครับ แล้วก็ประมาณครับ สองโมงก็ซื้อของกลับไปที่ร้านนะร้านเย็นตาโฟนายสะอาดครับ แม่ก็แม่ก็ถามเดี๋ยวเราจะได้ออกอย่างนี้ก็หกสิบบาทครับคุณแม่อันนี้ก็สามสิบบาทฮะ สิบบาทหวานกรอบเพื่อส่งตรงจากเชียงรายเลยครับ
อะไรของแม่ได้บ้าง
ของแม่ได้บ้างครับเนี่ยแม่เป็น
แม่มีพุทรากวนมีส้มโอขายดีๆนะลุงนะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับทำคอนเทนต์ที่แถวนี้ อ่าวันนี้มีโอ้โหมี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วงนะอ่าไม่เหมือนกันนี่สับปะรดภูเลครับอ่า
ของดีเมืองอ่างทอง
อ่ามาจากเชียงรายครับไร่
ค่ะ มะม่วงหวานขนุนหวาน
หวานกรอบครับหวานกรอบ หวานกรอบครับพี่ ไม่ซื้อจะกลับแล้วครับ ถ่ายไปแล้วครับ ครับ ผมลูกอันนี้ไปอันนี้เป็น เตรียมเตรียม ไม่หมดก็ไปต่อขายต่อที่ร้านฮะ ก็จะมีจุดอยู่ ครับ เลยครับ
เห็นลูกค้าพวงอะไรมันก็ใส่ก่อนเนี่ย แต่ไม่แดง ไปใช่ไหมไปจะมาถ่ายรูปใครฟังมั้งนี่ มีเงินไปไหน มีเงิน มีเงิน
อะไรไหมก็เดี๋ยวก็ซื้อของหลังจากขายเรียบร้อยก็ซื้อของไปที่ร้านครับร้านเย็นตาโฟครับซื้อวัตถุดิบ เพื่อไปเปิดร้าน เก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่งครับ